เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปหาวิดีโอสินค้านะครับ โดยการถ่ายรูปสินค้านะครับ วันนี้ผมจะใช้แอป AiContacts นะครับในการถ่ายรูปสินค้านำสินค้าไปหาวิดีโอนะครับ บอกเลยว่าแอปนี้ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับ รู้ก่อนปังก่อนเด้อ โอเค เมื่อถึงจุดหมายนะครับ เราก็หยิบกระเป๋าชิ้นนี้ขึ้นมาเปิดแอปเรานะครับ กดที่กล้องแล้วก็ถ่ายแชะนึงนะครับผม จากนั้นนะครับรอให้แอปมันค้นหาสักพักนะครับ รอไม่นานนะครับวิดีโอก็มาแล้วปั้ง สามสิบสี่ วิดีโอนะครับ จากนั้นคลิกเข้าไปดูหน่อยซิว่าวิดีโอตรงหรือเปล่า ลองเลื่อนดูยังไม่มีเจอสักพักไม่นานก็โอ้เจอแล้วนะครับ กดเข้าไปดูนะครับวิดีโอว่าวิดีโอตรงหรือเปล่า โอเควิดีโอตรงนะครับกับสินค้าที่เราค้นหา ถ้าจะดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดข้างบนขวามือได้เลย เราจะใช้ทุกวินาทีให้มีประโยชน์ ไปต่ออีกหนึ่งสินค้านะครับ เป็นเก้าอี้นะครับ กดเข้าแอปนะครับ แล้วก็ตั้งกล้องนะครับ แล้วก็แชะนะครับผม แล้วก็รอสักพักนะครับ รอไม่นานนะครับ ตดยังไม่หายเหม็นก็มาแล้ว แปด คลิปวิดีโอเข้าไปเช็คดูนะครับว่าตรงหรือเปล่า บอกเลยว่าคลิปวิดีโอค่อนข้างใกล้เคียงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าชอบแล้วก็กดดาวน์โหลดด้านขวามือได้เลย แล้วก็สามารถเลือกดูวิดีโอต่างๆ ที่ค้นหามาก็ได้นะครับ และไปต่ออีกสินค้านึงนะครับ สีดึงดูดใจมากต้องเดินมาส่องดูนะครับ หยิบขึ้นมานะครับ หยิบขึ้นมาทีพนักงานก็ส่องทีนะครับ คิดว่าเราจะขโมย หน้าพวกผมก็ไม่ทรงโจรขนาดนั้นนะ โอเค เมื่อหยิบแอปขึ้นมาก็ถ่ายรูปค้นหานะครับ รออีกสักแป๊บนึงนะครับ รอไม่นานนะครับก็มาแล้ว สิบ คลิปวิดีโอนะครับ กดเข้าไปดูนะครับผม เป็นวิดีโอทดสอบความแข็งแรงของสินค้านะครับ โอเค ไปต่อไม่รอนะนะ ชิ้นต่อไปเป็นตะกร้าชั้นวางของนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เปิดแอปขึ้นมาถ่ายรูป แล้วก็รอมันหมุนหมุนรอไม่นานนะครับ มันก็โผล่มา ห้า วิดีโอนะครับ คลิกเข้าไปดูนะครับ วิดีโอถูกต้องหรือเปล่า ก็ถูกต้องนะครับ ใกล้เคียงมากๆเลย ก็อาจจะมีวิดีโอซ้ำกันบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติ ไปต่ออีกสินค้านะครับ เป็นถังขยะนะครับสแตนเลส ก่อนถ่ายสินค้าก็ให้น้องมัน test สักหนึ่งที ของจริงเพื่อนๆ จากนั้นก็เข้าแอปเหมือนเดิมนะครับ เปิดกล้องนะครับ ถ่ายรูปหนึ่งแชะนะครับผม จากนั้นรอสักครู่ และแล้ววิดีโอก็โผล่มา ยี่สิบเก้า วิดีโอนะครับ กดเข้าไปเช็คดูซิว่าตรงหรือเปล่า แล้วก็มีสินค้าที่ใกล้เคียงและก็ตรงนะครับ เช็ควิดีโอที่ตรงนะครับกับสินค้าที่เราค้นหา คือผมชอบแอปนี้ตรงไหนรู้ปะคือวิดีโอแต่ละวิดีโอเนี่ยชัดมาก และมันตอบโจทย์สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ในตอนนี้จริง ๆ ไม่ต้องเสียเงินซื้อสินค้ามาทำวิดีโอ และไม่ต้องเสียเวลาในการนั่งถ่ายวิดีโอเองให้เสียเวลานะครับ แอปนี้นะครับถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับ ชื่อแอปว่า AiContacts นะครับ หาดาวน์โหลดได้